จะใช้คำว่า ให้ท่าน ได้รับฟังพวกผมอีกสักครั้ง ก็ทำเถอะครับ พี่น้องครับ พวกผม มาประกาศกับพี่น้องว่า เรา ยุติกันเพียงเท่านี้ก่อน พี่น้องครับ ขอให้พี่น้องได้เชื่อผมเถอะครับ ขอให้พี่น้อง ได้ทยอย กันเดินทางออกจากบริเวณชุมนุม ไปทางฝั่งสนามสุพัชลาไสย พี่น้องครับ เจ้าหน้าที่กาดของเรา เจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยของเรา จะดูแล อำนวยความสะดวก ให้กับพี่น้อง เดินทางกลับ ด้วยความสงบ สะดวก และปลอดภัย ขอความกรุณาเถอะครับพี่น้อง พี่น้องครับ ฟังผมสักครั้งเถอะครับ ฟังผมอีกสักครั้ง เดินทาง กลับไปทางสนามสุพัชลาไสยนะครับพี่น้อง
นะฮะเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะฮะตั้งแต่เช้ามืดของวันที่
ครับ ฮะ
19 พฤษภาคมนะครับทหารเคลื่อนย้ายรถสายพานลำเลียง
อืม
เข้ามาใกล้พื้นที่การชุมนุมบริเวณถนนสีลมและแยกศาลาแดงนะฮะและเมื่อฟ้าสว่างทหารพร้อมรถสายพานลำเลียงก็เคลื่อนกำลังเข้าถนนราชดำริโดยฝ่ากำแพงไม้ไผ่และบังเกอร์ยางรถยนต์ของกลุ่มนปช.เข้าไปด้านในและก็มีการปะทะกันนะครับ
ครับ ครับทีนี้การสลายการประกาศยุติการชุมนุมบนเวทีเนี่ยก็คือ เริ่มในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเศษๆ
ครับ
แต่คำถามที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือยุติการชุมนุมไปแล้วทำไมยังคงมีความสูญเสียเกิดขึ้นอยู่
และเกิดขึ้นเยอะหลังจากที่มีการยุติ
ครับ
การชุมนุมไปแล้วด้วยทั้งกรณีเหตุของการไหม้ของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับการยิงหน้าวัดปทุม
โดยเฉพาะ ฮะ อา ครับ
นะครับบรรดามีนักข่าวต่างประเทศใช่ไหมฮะซึ่งเสียชีวิตอะไรต่างๆก็เป็นช่วงหลังจากที่มีการ
อืม
เลิกการชุมนุมไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าหลังจากประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วที่เวทีราชประสงค์นะครับแกนนำก็ไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีทั้งการ์ดมีทั้งตำรวจคอยรักษาความปลอดภัยแล้วก็ประกาศย้ำให้ผู้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับทีนี้เหตุการณ์ที่น่าสลดใจและยังคงเป็นเหตุที่ต้องหาความจริงจนถึงทุกวันนี้คือ6ศพในวัดปทุมวนารามนะครับเพราะว่า
ใช่ เขตอภัยทาน
คนที่ตายในวัดปทุมวนารามตายหลังจากที่ประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
ใช่คือเข้าไปที่วัด
ใช่
แล้วในเขตอภัยทานด้วย
ใช่ฮะ
ใช่เขตอภัยทาน
นะฮะ
แล้วก็ที่มันน่าเศร้าเนี่ยก็คือว่ายิงกันไม่ยั้งนะครับอย่าง
ทั้ง6 ศพเลย ครับ
คุณกมลเกตอัคฮาดเนี่ยเข้าใจว่าโดนไป11นัดนะ
อาสาพยาบาลนะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพบว่าไม่มีใครมีอาวุธไม่พบว่ามีใครมีเขม่าวดินปืนและข้ออ้างที่ว่ามีชายชุดดำอยู่นั้นก็ไม่จริง
ครับ อืมครับ
นะฮะจนถึงวันนี้ นะครับและถามว่าเมื่อสิ่งที่เขาพูดกับแฟกต์ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ตรงกันเนี่ยมันจะต้องมีคนต้องรับผิดชอบไหม
อืม
ต่อคำสั่งที่อาจจะไม่ได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนทำให้นำไปสู่การสูญเสียเนี่ยในมาตรฐานแบบนี้เนี่ย
ครับ
ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน
อืมครับ อย่าง6ศพในวัดปทุมวนารามเองไปอ่านคำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยเขาบอกใช่
ก็เป็นอาวุธ ทหารใช่ไหมคะ ใช่ เป็นอาวุธของทางทหาร
มาจากอาวุธปืนของทหารทิศทางยิงมาจากบนลงล่างก็คือจากรางรถไฟฟ้า BTS ลงมาแล้วทหารเองตำรวจเองก็บอกว่าที่ยิงเข้าไปในวัดเพราะมีชายชุดดำมีการยิงตอบโต้กันแต่ว่าศาลไม่เชื่อนะฮะดู
จาก BTS
นะฮะ
จากประจักษ์พยานคลิปวิดีโอต่างๆแล้วไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเชื่อว่ามีชายชุดดำ
เยอะแยะ
แล้วมันมีพยานในที่เกิดเหตุไง
นะฮะ
ครับ
ถ้ามีบุคคลที่เป็นชายชุดดำ
ใช่
คือเขาพร้อมกันยืนยันว่าตรงนั้นน่ะ
เขาต้องเจอแล้ว
คือเขตเขาต้องเจอ
ไม่มี
อืม
แล้วเป็นเขตอภัยทาน ซึ่งคุณแม่น้องเกดเองก็ให้สัมภาษณ์หลายครั้งเนาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็นอกจากความสูญเสียทางร่างกายนะครับอาคารสำนักงานร้านค้าและทรัพย์สินทั้งในบริเวณพื้นที่การชุมนุมและใกล้เคียงถูกทุบทำลายและเผาเสียหายรวมกว่า36แห่งเช่นศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ห้างเซ็นซึ่งอยู่ใกล้บริเวณที่ชุมนุม
ครับ นะ ครับ
มากที่สุดนะฮะ
อืม
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มีการประกาศเคอร์ฟิวนะฮะ
และ ใช่ในวันที่ 19 พฤษภาคมค่ะ ถึงเช้าวันที่ 20 พฤษภาคม 53 เนี่ยก็มีการประกาศเคอร์ฟิว
อืม
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดำเนินการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ของการชุมนุม โดยสั่งให้ประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย ห้ามออกนอกเคหสถานเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้า
อืม
นะ
หน้าที่
ครับ
ฮะแล้วก็รวมยอดผู้เสียชีวิตนะครับในวันที่ 19 วันเดียวเนี่ยอยู่ที่ 19 คนแต่หากนับรวมตั้งแต่กลุ่มนปช.ประกาศชุมนุมในวันที่ 12 มีนาคมถึงวันยุติการชุมนุมมีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 1,283 คน ตามรายงานของศูนย์ข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบนะครับเหตุสลายการชุมนุมเมษาพฤษภา 53 และเสียชีวิตนะครับณขณะนั้นเนี่ยรวมกันประมาณ 91 รายนะฮะและการปราบปรามประชาชนภายใต้การนำของ
ครับ
นายกที่ชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลายเป็นช่วงเวลานะครับที่ประชาชนเสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการชุมนุมของไทยนะนับตั้งแต่เหตุการณ์
ครับ
14 ตุลา 2516 จนพฤษภาปี 2535 ที่มีผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการนะครับตั้งแต่
อืม
2 รายถึง 77 ราย
ครับครับความคืบหน้าของคดีอาญาน่าสนใจนะอาจารย์หญิงอาจารย์วิโรจน์ครับเพราะว่าคุยกับคุณแม่น้องเกดมาเนี่ยคุณแม่น้องเกดบอกว่า
แล้ว ค่ะ
แม้ว่าจะศาลจะสั่งสาเหตุการตายว่ามาจากทหารที่อยู่บนรางรถไฟฟ้า
ค่ะ
BTS เนี่ยแต่ว่าจนถึงขณะนี้นะฮะผู้ที่กระทำผิดยังไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนื่องจากว่า
อืม
อัยการศาลทหาร
ไม่รับฟ้อง
ไม่สั่งฟ้อง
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 ฮะ ไม่สั่งฟ้อง
คุณแม่น้องเกดก็พูดเรื่องนี้แหละ
นะตอนนี้เรื่องยังอยู่ DSI
นะฮะ
ถามหาก็ยังอยู่
ใช่
DSI เหมือนเดิม
มันเป็นอะไรที่ตลกมากว่าไปศาลทหารทำไมเนี่ยอันนี้คิดแบบบ้านๆเลยนะก็คือว่ามันเป็นผลกระทบที่เกิดจากการทำของเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชน
ครับครับ อืมอืม อืม
มันไม่ได้เป็นเรื่องทหารทำกันเองกับทหารซึ่งมันจะต้องเข้าสู่ศาลทหาร
ครับ
มันควรจะเข้าสู่ศาลปกติและหลังจากนั้นเมื่อมีคำตัดสินแล้วถูกไหมฮะหลังจากนั้นมันควรจะมีการคู่ขนานของศาลทหารต่อไปเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะมันเกิดความผิดพลาดอะไรในการสั่งการหรืออะไรก็แล้วแต่หรือ
อืม ครับ อืมฮะ
อืม
การประเมินก็เป็นอีกเรื่องนึง
ค่ะ
แต่ประเด็นคือคุณไม่สามารถที่จะบอกว่าเฮ้ย
เรื่องนี้
คนยิงก็มีศาลของตัวเองคนถูกยิงมีศาลของตัวเองแต่ถึงเวลาบอกว่าให้คนที่ยิงไปขึ้นศาลของคนที่ยิงเองเนี่ย
อืม
มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
เออ
อ่าฮะ
คุณจิ๊บตามเรื่องนี้หญิงก็ถามนิดนึงก็เคยตามคุณแม่น้องเกดสัมภาษณ์อยู่แต่ก็อยากจะรู้ว่าในกระบวนการนี้สามารถยื่นศาลปกครอง
ครับ
เพื่อ
อืม
นำมาสู่กระบวนการ คุ้มครองหรือว่าเรียกร้องความเป็นธรรมได้ไหมกับ
อืม
ไม่ทราบ
หน่วยงานของรัฐ
ไม่แน่ใจ
เหมือนกัน
เพราะแบบ
เหมือนกัน
แต่ผมคิดว่าไม่เปิดช่องอาจารย์เพราะ
นี้มันก็เหมือนว่า
ครับครับ
มันคงมีคำสั่งบางอย่างซึ่งมันถูก ทำให้เกิดข้อยกเว้นหรือเปล่า
อ๋ออา
เพราะแต่ถึงยังไงถึงจะเป็นทหารก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของ
ครับ
ใช่
รัฐนึกออก
อืม
ใช่
ใช่ไหมมันน่าจะเข้าสู่กระบวนการของศาลปกครองได้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะในหลักกฎหมาย
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
ครบรอบ10ปีนะครับวันนี้ที่วัดนวลจันทร์เขตบึงกุ่มกทมเนี่ยนะคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ก็มีการจัดกิจกรรมรำลึก10ปีเหตุสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 มีการทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับวีรชนเมษาพฤษภา53นะครับตักบาตรพระ9รูปถวายสังฆทานผ้าบางสกุลกรวดน้ำให้กับวีรชนและทหารด้วยนะครับที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณจตุพรบอกว่าไม่ควรมีใครต้องตายจากการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหรือต่อสู้ทางการเมืองที่มีความคิดแตกต่างกัน10ปีที่ผ่านมายังไม่ได้รับความยุติธรรมตนเองในฐานะที่เป็นแกนนำก็ต้องทวงถามความยุติธรรมต่อไปสิ่งที่จะเรียกร้องก็คือให้มีการไต่สวนสาเหตุการเสียชีวิตทุกศพย้ำด้วยนะฮะว่าในส่วนที่ไต่สวนสาเหตุการตายหลายสิบศพพิสูจน์ชัดเจนว่าประชาชนถูกทหารทำให้ถึงแก่ชีวิตและไม่มีเขม่าวดินปืนอยู่ในมือเลยนะฮะ
และด้วยความเคารพนะฮะหลายท่านก็จะบอกว่าโอ้ยผู้ชุมนุมทำอะไรไม่ผิดเลยเหรอผู้ชุมนุมเป็นผู้บริสุทธิ์หมดเลยเหรอความรุนแรงมันมีนะฮะแต่ความรุนแรงมันเริ่มมีเมื่อยังไงก็เมื่อรัฐใช้อำนาจและใช้ความรุนแรงในการกระทำกับ
ค่ะ อืม
อืม
ประชาชนในเดือนเมษาหรือเปล่าอันนี้ผมตั้งถาม
ครับ
2ถ้ามันมีสักคนหนึ่ง2คน3คน4คน5คน7คน8คน9คน10คนทำร้ายเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆมันก็เป็นความผิดของส่วนบุคคล
ครับ ครับ
อืม
อืม
มันไม่ใช่คนทั้งหมดแต่ทุกวันสิ่งที่สังคมตัดสินก็คือว่าคนเหล่านี้
อืม
สมควรตายไง
เพราะทำให้
อืม
ถูกไหม
เจ้าหน้าที่ทหารตาย
อืม
แล้วก็ใช้ข้ออ้างนี้ในการใช้ความรุนแรงในการตอบโต้กลับต่อ
ไปเผาบ้านเผาเมือง ฮะ ครับ ครับ
อืม
ประชาชนนั้นไม่ถูก
ครับ
อืม
ถ้าเขาทำกันเป็นบุคคลจับไป
อืม
แกนนำอีกเรื่องหนึ่งแต่คุณไม่สามารถที่จะ
อืม
เหมารวมทุกคนเข้าไปได้และในบ้านเราเนี่ยในทางกลับกันนะกลายเป็นว่าผู้กระทำไม่ได้เข้าสู่กระบวนการเลย
ครับ อืมอืม
น้อยมาก
ครับครับครับ
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณจตุพรพรหมพันธ์กันนิดหนึ่งนะฮะประธานนปช.ครับในโอกาสครบรอบ10 ปีเหตุสลายการชุมนุม
นะครับข้อเท็จจริงสู้กันในสภากันมาแล้วครบถ้วน นะครับในชั้นศาลผมก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องเขตอำนาจศาล แต่เอาเรื่องเขตอำนาจศาลมาบอกว่าฉันบริสุทธิ์เนี่ยมันไม่ใช่เพราะคุณไม่เคยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเลยนะครับและเอาเขตการปี52มาเกี่ยวข้องกับปี53มาเคลมรวมก็ไม่ใช่นะครับผมไม่อยากรบใหม่นะ ต้องรู้ก่อนว่าถ้าผมรบนั้น นะครับผมไม่สนใจนะ เพราะฉะนั้นก็เตือนว่าหยุดเสียเถอะ นะครับ เพราะว่ายิ่งพูดยิ่งจะเจ็บปวดและก็บีบบังคับให้ผมไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นผมบอกว่าผมอยู่มีชีวิตอยู่เพื่อ แสวงหาความยุติธรรมให้กับคนที่ตาย ไม่ว่าประชาชนหรือเจ้าหน้าที่รัฐก็ตาม เพราะทุกคนไม่มีใครควรมาตาย เพราะฉะนั้น บทเรียนต่างๆในทุกเหตุการณ์เรามักจะพูดว่าควรจะเป็นครั้งสุดท้าย ในการเข่นฆ่าประชาชน นี่เป็นการเข่นฆ่าประชาชนที่มากที่สุดในประเทศไทย เป็นครั้งแรกของโลกที่ใช้สไนเปอร์ในการปราบปรามประชาชน
ทีนี้อีก 3 วันครับ 22 พฤษภาคมจะเป็นวันครบรอบเหตุการณ์รัฐประหารปี 2557 นะครับ แกนนำนปช.ก็ประกาศไว้ว่าจะไม่ได้มีการจัดกิจกรรมใดๆ แต่ว่าจะมีการออกมาแสดงความเห็นโดยเฉพาะเรื่องของการต่อต้านการรัฐประหารทุกรูปแบบในช่องทางต่างๆ ก็ให้ติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
นะ
ส่วนคุณณัฐวุฒินะคะก็ออกมายืนยันเหมือนกันนะคะว่าวันที่
ฮะ ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีการชมกิจกรรมในวันนี้ค่ะก็มีการถ่ายทอดโทรทัศน์ผ่านออนไลน์เกี่ยวกับเหตุการณ์เมษาพฤษภา53และสถานการณ์การเมืองที่เกี่ยวข้องคุณณัฐวุฒิก็ยืนยันว่าคนเสื้อแดงเนี่ยไม่ได้พ่ายแพ้นะคะ
อืม อืมครับ
แม้จะบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากเพราะมาต่อสู้ทางการเมืองเพื่อเรียกร้องการเลือกตั้งภายใต้หลักการประชาธิปไตยไม่ได้มาต่อสู้ทางการทหารที่สำคัญมีคนรุ่นใหม่ออกมาต่อสู้ในเรื่องเดียวกันที่คนเสื้อแดงได้ทำมาและคนเสื้อแดงยังยืนยันหลักการที่ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะอันนี้ก็เป็น
ด้านคุณวีรการนะครับคุณวีรการก็เป็นตอนนั้นมีบทบาทสำคัญอยู่พอสมควรนะครับบอกว่าตั้งแต่ปี
คุณณัฐวุฒิวันนี้
2550 เหตุการณ์ทางการเมืองมันเกิดซ้ำเดิมอยู่เรื่อยๆไม่มีอะไรคืบหน้าหรือว่าดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารหลายครั้งเผด็จการอย่างไรก็เป็นเผด็จการอย่างนั้นอยู่ ยุคนี้ยิ่งน่าอดสูนะครับ ส่วนปี 2553 ทำให้รูปแบบการเมืองเปลี่ยนไปบ้าง แต่ว่าเนื้อหาของระบบนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย
ค่ะ
นะฮะ
แต่เรื่อง10 ปีเรื่องนี้ที่มันสะท้อนเนี่ย เราไม่เคยหลุดจากวังวน ของวาทกรรมเลยเนาะอาจารย์
อืม
ครับครับ
นึกออกปะ มูลเหตุของเราเข้าใจว่าชุดความจริงจริงๆมีหนึ่งเดียว
อืม
แต่ชุดความเชื่อของคนเนี่ย
อืม
อืม
มันเกิดจากวาทกรรม
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสื้อแดงหรือฝั่งที่สนับสนุนอำนาจของทหารณขณะนั้นเราจะเห็นชุดความเชื่อของวาทกรรมเสื้อแดง
อืม
อืม
คือการนำเสนอการว่าไพร่อำมาตย์ในขณะที่ผังล้มเจ้า
ครับ
อืม
ของฝั่งความมั่นคงนำ
อืม
นะฮะ
ออกมาเผยแพร่ซึ่งหญิงว่า เรื่องนี้ในกระบวนการถ้าเรามามองย้อนเนี่ยในกระบวนการศึกษาในรูปแบบใหม่ๆเนี่ยเราต้องสอนให้เด็กมี
อืม
critical thinking กันเยอะๆคือคิดวิเคราะห์แยกแยะ
อืม อืม
อืม
แล้วให้แยกข่าวสารได้ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะกลับไปลูปเดิมในเรื่องของความเชื่อในวาทกรรมเพราะเราจะโน้มเอียงเชื่อในความเชื่อที่เราจะเชื่อ
ใช่ นะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันจะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าคนมันเชื่อแล้วมันสร้างความเกลียดชังแล้ว
อืม
นะฮะ
มันนำไปสู่ความรุนแรงได้ง่าย
อืม ครับ
นะ
ขึ้น
ครับ
ฮะเนี่ยในเมื่อกี้ในไลน์เนี่ยใน Facebook ก็มีเหมือนกันนะมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งก็บอกโอ้ยพวกเสื้อแดงอย่างนี้แหละจำแต่
อืมครับ
อืม
ความผิดของรัฐบาลแต่ตัวเองโทษนะครับเขาอ้างถึงเผาบ้านเผาเมืองเผาศาลากลาง
อา ครับ
คนเหล่านั้นถูกจับเข้าสู่กระบวนการติดคุกแล้วก็ออกมาหมดแล้วพวกคุณนะครับเมื่อไหร่จะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เข้าสู่กระบวนการก่อนจะมาบอกว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้
อืม
อืม
เป็นอย่างนั้น
ครับ
นะฮะเอาให้มันเท่าเทียมกันนะแค่ตรงจุดนี้ก่อน
ครับ ครับ อืมครับ
ให้ความจริงมันปรากฏ
ครับ
นะฮะ
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมศาลยกฟ้องด้วยนะครับที่สำคัญ
อันนี้เป็นหัวใจวาทกรรมทำให้ความขัดแย้งแต่ที่มันเป็นแก่นคือความยุติธรรมต่างหาก
อาครับ
นึกออกไหมคะอันนี้ต้องแก้เรื่องนี้ว่าเรื่องความยุติธรรมอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ
อืม
มีหลบเข้าศาลทหารศาลทหารพิจารณา
อ่า
พวกคุณกันเองไม่ผิด
อืมอืมครับ
ใช่ไหม
อย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดคำถาม
นะฮะหรือแม้กระทั่ง พรรคประชาธิปัตย์เองอ่ะอ้างตลอดว่ารอดศาลตัดสินมาแล้วเขาไม่ได้ตัดสิน
อืม อืม
ไม่ได้เข้า
ใช่ไหมมันเป็นเรื่องปัญหาของขอบเขตของอำนาจศาล
อำนาจศาลครับ
ใช่ไหมฮะบอกให้วิ่งไปที่ปปช.ไปที่ศาลลงตำแหน่งแต่ปปช.มันใครอ่ะพวกไหนอ่ะมาจากการเมืองหรือไม่
ครับ อา ครับ อา
ทำให้คดีตกไปหมด
อืม
แล้วกลายเป็นว่าในบ้านเมืองนี้พอมีใครสั่งอะไรไป มันไม่มีการตรวจสอบได้เลยเหรอ
อืมครับ
ใช่ไหมฮะและยังไม่ต้องนับนะครับว่า
ครับ
3-4 ท่านที่มีอำนาจกันอยู่ในทุกวันนี้มีบทบาทอย่างไรตั้งแต่วันนั้น
อืม อา
ถ้ามันมีกระบวนการ
ได้ดิบได้ดีกันขนาดไหนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ถ้ามันมีกระบวนการที่ถูกต้องตั้งแต่วันนั้นมันก็คงไม่มาถึงวันนี้ฮะ
ใช่ครับ